สวัสดีค่ะ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาในการฝึกปฏิบัติการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน Basic Life Support CPR and AED Checking ของจิตอาสาพระราชทาน ณ โรงเรียนจิตรลดา เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร
เวลา 16:40 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังกรมทหารมหาดเล็กที่ 1 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เขตพญาไทโอกาสนี้วางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วเดินทางไปยังโรงยิมเนเซียมโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานในพิธีปิดหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ 5/63 เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการฝึกเพื่อให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคมมีจิตสาธารณะทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเป็นกำลังหลักในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติและสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปถ่ายทอดให้กับชุมชนในท้องถิ่นของตน โดยมีข้าราชบริพารในพระองค์ข้าราชการทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนและภาคประชาชนจาก 32 หน่วยงานร่วมทำการฝึกตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายนถึง 29 ธันวาคม 2563 แบ่งเป็น 6 หมวดวิชาประกอบด้วยการพัฒนาบุคลิกภาพอุดมการณ์และสถาบันพระมหากษัตริย์องค์ความรู้จิตอาสาวิชาชีพวิชาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการฝึกปฏิบัติและการศึกษาดูงานโดยทำการฝึกปฏิบัติเป็นคณะรวมทั้งมีการบรรยายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิเน้นการสื่อสารสองทางระหว่างผู้สอนและผู้เรียนเพื่อแลกเปลี่ยนเสนอแนะประสบการณ์ความรู้แล้วนำไปต่อยอดได้อาทิความรู้เรื่องโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังการปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยวิธี CPR และเรื่องประวัติศาสตร์โดยสามารถถ่ายทอดให้ประชาชนและเยาวชนได้เข้าใจประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง โอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีมอบประกาศนียบัตรพร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา 904 แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน 534 คน ซึ่งมีผลการฝึกอบรมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ปัจจุบันมีผู้ผ่านการฝึกหลักสูตรจิตอาสา 904 ทั้งหลักสูตรหลักประจำและหลักสูตรพื้นฐานจำนวน 11 รุ่น จำนวนรวม 4,783 คนซึ่งผู้สำเร็จการศึกษาจะเสียสละทำหน้าที่จิตอาสา 3 ประเภท ด้านพัฒนาภัยพิบัติและเฉพาะกิจอย่างมีประสิทธิผล เป็นที่พึ่งของประชาชนและเป็นตัวอย่างในการทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวม โดยน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รวมทั้งแนวพระราชดำริต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปถ่ายทอดให้ประชาชนหน่วยงานได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความรักสามัคคี เพื่อช่วยกันพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ตลอดจนเป็นส่วนหนึ่งในการสนองพระราชปณิธาน 5 ประการคือ ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธาน ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง